อย่ามาหน้าบูด จ่มให้ข่อยน่ะอีหยังแต่เช้าๆพุ่นฮะ
อย่ามาเว้าเรื่องเฒ่าแก่นี่
แม่นตัว
พวกเป็นเฒ่าแก่นี่
เป็นหยังบ่เป็นเฒ่าแก่เป็นอีหยังฮะ
โอ้ยใส่นั่นใส่นี่ละลูกน้องเฮ็ดดีก็ว่าเฮ็ดบ่ดีละ มันบ่สมควรดอกได้ดีได้มีก็ย้อนเขาย้อนลูกน้องแล้วบ่เห็นว่าเฒ่าแก่ไปขับรถเองนี่ล่ะนั่งตาเหลี่ยมม่านๆอยู่ในห้องออฟฟิศพุ่น
<laughs> เป็นหยังบาดนี้
ที่ตายตียามลูกน้องไปเฮ็ดงานบักลามีเงินบ่มันว่าแต่เงินเดือนเขาเอาให้ที่ได้ไปใส่ซื้อนั่นเอ็มหลอกเอ็มร้อยฮู้จัก support เขาแน่
ซัพพอร์ตพวกอย่ามาเว้า
เฮ้ยอย่ามาเว้านั่งตาเดียวแม่นแม่นอันได้เงินมาเนี่ยเพิ่นไปเว้ากับเมียเพิ่นเฮาสิซื้อหยังเนาะเฮาสิไปเอาเบนซ์หรือเอาหยังพุ่นผู้เขาไงผู้ขับรถพุ่นผู้ลูกน้องพุ่น ฮู้จักได้ไหมฮู้จักแทนคุณลูกน้องนะ
เออก็ฮู้จักเฮ็ด ไอ้จอมดูหลายอย่าเอาอยากเนื้อย่างก็คือให้เนื้อย่าง
โอ้ย อย่ามาเว้าเด้อ อย่างหยังก็ต้องได้กินนะลูกน้องนะไม่ได้ดีได้มี
อยากลาบ อยากลาบก็คือให้ลาบอยู่
ได้ดีได้ดีมีขึ้นก็ย้อนลูกน้อง
เฮ้ยคักอยู่ดอก
ออกมาว่าสั่นรถ
เป็นหยัง
ประกาศว่าสั่นหาลูกน้อง ค่าแรงซ้ำเนี่ย
อุ๊ยไปดอกจอมดู
ขึ้นให้ก็พออเป็นหยังค่าแรงพออพุ่นหยังค่าเงินเดือนพออพุ่นเขาเมื่อยเขาต้องใช้สมอง
ไปว่ะอู้ไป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 
เขาแก้ได้ใช้ว่าสมอง
อย่าบอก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 
ศูนย์แมงกับมือเนี่ย